กับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ กับสูตรนี้นะก็เป็น EP ที่ 3 EP ที่ 3หลายคนเรียกร้องมาว่าอยากได้สูตร2ตัวล่างนะครับ สูตร 2 ตัวล่างก็เลยจัดให้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปถึง สูตรหลัก ร้อยบนนะครับเนาะ2ตัวล่างล่าสุดนะครับ เข้าไปที่ ตัวกลับ นะครับ นะสูตรนี้ จากที่เขาเดินตรงมา4งวดนะครับ 7 9 1 7 6 0 4 2 3 1 ล่าสุดก็ไปที่ 13โอ้พ่วง 0440 ไอตัวที่ผมเน้นให้ด้วยนะครับ 4004 เอ้ยกระโดดขึ้นบนได้ยังไงนะครับนะ3113หลายคนไม่มองนะครับ เพราะว่าเป็นเลขที่ ไม่น่าจะมา 03 นี่ก็ยังพอทนนะครับ ถ้าเป็น 13 นี่หลายคนไม่ชอบเท่าไหร่นะครับเนาะ ผมก็ไม่มองนะว่า 13 นะรอบที่แล้ว นะครับ ถ้า 43 ก็ยังจะโอเค เนาะ มาดูสูตรนี้กันต่อนะครับสำหรับใครที่ จะดูเพื่อประกอบในการพิจารณาเลือกซื้อลอตเตอ รี่นะครับ ทีนี้มาดูกัน สูตรแรกนะครับ เหมือนเดิม สูตรเด่นนี่เดินดีนะครับ สูตรเด่นตัวแรกสูตรแรกเนี่ย ค่อนข้างที่จะเดินดีนะครับ ใช้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็คือ2ตัวล่างบวกกันแล้วก็บวก2ที่3บวก1เป็น4 5แล้วก็ เท่าไหร่ ได้4 5 6 3บวก1ได้4นะไม่ใช่5นะ <laughs> จะได้6นะครับ แล้วก็บวกไปทีละ3แต้มนะครับ บวกทีละ3แต้มนะ ตรงนี้ไม่ได้บวกแต้มเดียวนะครับ เนี่ย ล่าสุดที่แล้วก็คือ8 1 4นะครับ6 7 8 9นะครับ10 11 12อ่ะโอ้เลข2ไม่ใหญ่ยัง ใส่จะมา 6 9 2นะครับ <coughs> อีกสูตรหนึ่งก็ใช้แสนบวกหน่วยบน2ครั้งแล้วก็บวก9คงที่นะครับ5 6 7 8 9 10 11 12 13 13บวก9เป็น22นะครับ2แล้วก็บวกไปแต้มเดียว3ทีนี้บวก2นะครับ ได้5นะครับ2 3แล้วก็5นะครับตรงนี้ ทีนี้ก็มาจับคู่กัน 2ตัวล่าง 16 มิยอนะครับ ไม่ใช่ 16 4 1 กรกฎาคมนะครับ 2ตัวล่างนะครับ 1กค นะครับ 67ก็จะได้ตัวนี้ 9 ชุดนะครับ 62 63 65 92 93 95มีเบิ้ลนะครับรอบนี้อ้าว22 23แล้วก็25วิเลขค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับรอบนี้เนาะ สำหรับ2ตัวล่าง9ชุดนะครับ รอดูรอบนี้นะครับว่าจะมา ตรงหรือเปล่าหรือเขาจะ ฉลับ ไปออกตัวกลับมันงวดที่ผ่านมาเนาะสถิติเนาะ สถิติเขาก็ กำลังมาดีนะครับไม่ยาวมากนะคือถ้ายาวนี่เตรียมหลุดนะครับสำหรับสูตร2ตัวล่าง สูตร2ตัวล่างนะ ซึ่งเป็นสูตรที่ผมใช้นะครับ ใช้งวดแรกก็คืองวดที่แล้วนะครับใช้มาลงให้ดูนะครับงวดแรกเข้าเต็มแม็กเลย79ตำแหน่งที่เข้ามาเขากระโดดได้หมดนะครับ17 17แล้วก็มา60ก็คือตรงนี้ มาในอีก42ล่าสุดมาตรงนี้13สังเกตว่า ตรงไหนไม่มาไม่มีนะ มาก็กระโดดไปหมดทุกตำแหน่ง แต่สูตร นี้ ตรงนี้จะ ยังไม่มา แต่ก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าตำแหน่งแรกนี้จะมาไหม นะเพราะว่ามันเข้ายาวกว่านะสูตรเนี้ยสูตรแรกเนี่ย สูตรแรกอะตอนแรกผมทำเป็นตัวเด่นล่างนะครับ เด่นล่าง พอดีเอาสูตรนี้มาประกบนะงวด ที่แล้วมาให้ดูงวดแรกนะครับ เห็นเข้าดีก็เลยลองประกบดูนะครับก็เข้าไปที่ตัวกลับนะครับ รอบนี้เรา ลุ้นกันต่อ เลือกซื้อลอตเตอรี่ ถ้าใครชอบชุดไหนก็เลือกใน 9 ชุดนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบเบิ้ลก็นี่เลย จะเบิ้ลไหมรอบนี้วันจันทร์ สถิติวันจันทร์เดี๋ยวรอไปไล่ดูสถิติก่อนว่ามีตัวไหนน่าสนใจนะครับสำหรับเด่นล่างเดี๋ยวจะลองทำเด่นล่างมาให้พิจารณานะครับนะเด่นล่างหรือใครได้เด่นล่างตัวไหนก็ลองดูไปก่อนนะครับเนี่ยชุดเนี่ย62 63 65 92 93 95 22 23 25สังเกตจากการออก ถ้าเขาไม่หนีกันเยอะ 31หรือ 3 จะยังอยู่ <coughs> 3 4 5 ก็เป็นไปได้นะตัวเลขค่อนข้างที่จะสวยนะก็จะกระโดดไป 9 เลยไหม 9 ส่วนมากก็จะมาแค่ 90 97 90 97 แล้วก็ 98 ล่างนะ <laughs> สถิติล่างส่วนมากก็จะมา 90 97 มีถึง 7 อยู่เนี่ยนะนี่แต่เลขสวยนะหลายคนก็จ้องมองอยู่ว่ารอบนี้ 9 จะกลับมาไหม 9 เขาจะฟื้นคืนชีพหรือยังนะครับ 9 ก็โอเคนะครับลองนำไปพิจารณาเลือกซื้อลอตเตอรี่กันได้นะครับสำหรับสูตร2ตัวล่างนะครับใครชอบชุดไหนลองนำไปดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวชุดเทียบชุดเด่นนะครับจะมานำเสนออีกทีนึงนะครับผม EP ที่ 3 ฝากไว้นะครับรอบนี้EP ต่อไปก็น่าจะเป็น EP ที่ 4 หลักร้อยเลยไหม <laughs> หลักร้อยบนเลยไหมหลายคนจับตาหลักร้อยเหมือนกันนะหลักร้อยวันนี้จะมา จะชนแล้วมาหรือเปล่ารอบที่แล้วชนแล้วมาดันไม่ชอบ5กัน <laughs> โอเคนะครับสำหรับรอบนี้โชคดีกันทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับผมสูตรลับนำโชคนะครับใครสนใจสมัครสมาชิกก็ที่หน้าโปรไฟล์นะครับนะเพื่อสนับสนุนช่อง หรือใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับแค่นั้นพอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ